วิธีตรวจสอบสิทธิ์นะคะว่าเราได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะหรือไม่นะคะ คลิปนี้จะมาบอกวิธีกันนะคะ ก่อนที่จะไปดูวิธีการนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ วิธีการเช็คนะคะว่าเราได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะหรือไม่นะคะ เราจะกดเข้าไปเช็คที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะคะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปใน Google ตรงนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปตรงนี้นะคะว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะคะ แล้วก็กด search เข้าไปเลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอหน้าเว็บอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรากดลงไปตรงที่คำว่าตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวกดเข้าไปเลยค่ะ ช่องบนสุดตรงนี้นะคะ เขาจะให้เราใส่หมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะคะ เดี๋ยวเราพิมพ์หมายเลขบัตรประชาชนของเราลงไปตรงช่องนี้นะคะ แล้วก็ลงมาที่ช่องนี้นะคะ ให้เราพิมพ์ชื่อลงไปที่ช่องนี้นะคะ ส่วนช่องนี้นะคะ เราก็พิมพ์นามสกุลของเราลงไปเลยค่ะ นี้ช่องนี้นะคะ เราก็มาเลือกนะคะว่าเรามีวันเดือนปีเกิดไหมนะคะ ถ้าเรารู้วันเดือนปีเกิดตัวเองนะคะ เราก็จิ้มที่ช่องบนนะคะ ถ้าเรารู้เฉพาะเดือนเกิดและปีเกิดนะคะ ก็ให้จิ้มที่ช่องที่สองอันนี้นะคะ ถ้าเราเอ่อรู้แต่เฉพาะปีเกิดอย่างเดียวนะคะ ให้เราจิ้มลงมาที่อันล่างสุดค่ะ ในคลิปนะคะจะเลือกมีวันเดือนปีเกิดนะคะ ในช่องปีเกิดตรงนี้นะคะ เราก็เข้าไปใส่ปีพศเกิดของเรานะคะ ตรงช่องเดือนตรงนี้นะคะ เราก็ไปใส่เดือนเกิดของเรานะคะ แล้วก็ตรงวันนะคะ เราก็ไปใส่วันที่เกิดของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็กดลงไปตรงคำว่าตรวจสอบสถานะค่ะ ทีนี้ของใครที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็จะได้ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะว่ารายละเอียดการรับสิทธิ์นะคะ ของหมายเลขบัตรประชาชนใบนี้นะคะ เราได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะนะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็จะขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ นี่นะคะ แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะบอกนะคะว่ายอดเงินจะทยอยเข้ามาวันไหนเท่าไหร่บ้างนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ ฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ